รถทรงแฮชแบ็กสปอร์ตแบบนี้นะฮะ เจ้าตลาดและเป็น rare item ด้วย สภาพเป็นอย่างไร ยังน่าใช้อยู่ไหม ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ONE2AUTO Channel รีวิวรถมือสองคุณภาพดีส่งตรงถึงมือคุณเลยนะ ใครที่ต้องการซื้อรถมือสองคุณภาพดีนะฮะ มาที่ONE2AUTO บอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอน และก็มีข้อมูลครบถ้วนด้วยนะ ในคลิปนี้นะครับ ใครอยากจะได้ข้อมูลรถคันไหนนะครับ ก็ดูคลิปของเราตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ที่ONE2AUTO นะครับมีรถมากกว่า 250 คันให้คุณได้เลือกซื้อเลือกใช้นะฮะ และที่สำคัญรถONE2AUTO ทุกคันนะฮะมี warranty 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลย รถบ้านแท้ 100%การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและไฟไหม้แน่นอนครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถเจ้าตลาดนะฮะซึ่งเป็นทรงที่วัยรุ่นชอบมาก คันนี้เป็น rare item เนื่องจากว่าเจ้าของแบรนด์เขาเนี่ยไม่ผลิตเอามาจำหน่ายอีกแล้วนะ นี่คือรถที่เป็นรุ่นท็อปราคาพิเศษแน่นอน สภาพเป็นอย่างไร สีสันเป็นอย่างไร และราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับ รถคันนี้นะครับนี่คือ Honda Jazz GK นะฮะ 1.5 RS ปี 2018 นะและรถคันนี้นะครับเป็นสี Limited นะของเขาเป็นรุ่น RS รุ่นท็อปนะฮะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นสีนี้ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยแล้วก็กันชนตรงนี้ไม่มีริ้วรอยนะฮะรอยด่างรอยลักยิ้มไม่มีนะครับสีสวยสมบูรณ์นะครับตรงคิ้วตรงนี้นะครับที่เป็นคิ้วโครเมียมนะแล้วตกแต่งด้วยสี black gloss ตรงนี้ไม่มีรอยขนแมวนะครับพร้อมกับโลโก้ RS เลยรวมถึงไฟหน้านะครับอันนี้ไฟหน้าเนี่ยสวยงามนะครับไม่มีรอยแตกร้าวแล้วก็ไม่มีรอยชำรุดนะมีในส่วนของ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Honda Jazz นะคันนี้บอกได้เลยว่าทาง Honda เนี่ยเขาไม่ผลิตแล้วและถ้าใครต้องการเอาไว้ใช้งานเอาไว้เก็บสะสมอันนี้ก็คุ้มค่านะครับเพราะว่าอะไหล่หาง่ายแล้วก็ service ที่ไหนก็ได้คันนี้ค่า service ก็ถูกด้วยนะครับเปิดฝากระโปรงรถมาดูเลยนะครับสภาพห้องเครื่องคันนี้นะฮะเรียกได้ว่าสวยพร้อมใช้สวยพร้อมเสิร์ฟเลยนะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเติมน้ำมัน E20 ได้แล้วก็117 แรงม้าอัตราการเร่งก็ยอดเยี่ยมเลยนะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 15 โลลิตรนะคันนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ความสิ้นเปลืองเนี่ยเขาเรียกว่าเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรานะเครื่องยนต์เนี่ยก็ทนไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะ service ที่ไหนก็ได้อู่มีเยอะแล้วก็ศูนย์ Honda มีเยอะนะครับอะไหล่หาง่ายด้วยล้อแม็กนะฮะลาย Diamond Cut เลยนะฮะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ปัดดำนะครับยางกับล้อแม็กเนี่ยขอบ 16 นิ้วดอกยางเต็มสภาพสมบูรณ์ใช้ได้อีกยาวๆเลยกระจกมองข้างเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถมี Keyless Go มาด้วย คือมันเป็นรถที่แบบทรงวัยรุ่นนะฮะทรงแฮชแบ็ก5ประตู แต่ที่สำคัญคือทรงแบบนี้เนี่ยเขาไม่ผลิตแล้ว แต่เวลาที่เราซื้อไปใช้เนี่ยเรายังรู้สึก feeling ในการใช้งานที่มันยังวัยรุ่นอยู่นะครับอุปกรณ์ครบนะรถสวยคันนี้สีแบบรุ่น limited แล้วด้วยนะฮะราคาบอกได้เลยเอาไปใช้ในคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรายละเอียดด้านท้ายนะครับอยู่ครบสปอยเลอร์หลังมีให้นะฮะกล้องมองหลังแล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะฮะไฟท้ายที่เป็นแบบใหม่แล้ว ซึ่งดูโฉบเฉี่ยวนะ เปิดท้ายขึ้นมาดูครับ และในส่วนของที่นั่งแถว2นะครับเวลาที่เราพับเนี่ยมันก็จะราบแล้วก็เรียบแบบนี้นะครับใครที่ต้องการที่จะปูผ้าให้สมาชิกตัวน้อยเนี่ยนอนอยู่ท้ายรถเนี่ยหรือว่านอนเล่นกันนะฮะก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้เรียกได้ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเวลาที่พับที่นั่งแถว2เนี่ยเยอะแล้วก็ใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยครับรถสวยไม่สวยเนี่ยให้ดูที่สภาพตัวรถนะฮะอย่างคันนี้นะครับคอนโซลเนี่ยอุปกรณ์เดิมไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีส้มตรงรุ่นนะครับนอกจากนั้นหน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอ touch screen แอร์ปรับอากาศเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะฮะแล้วก็มีแอร์ปรับอากาศ auto ด้วยรวมถึงมีปุ่ม Push Start Stop ด้วยนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยด่างไม่มีรอยชำรุดมี Paddle Shift มาให้มี Multifunction บนพวงมาลัยแล้วก็ Cruise Control ด้วยนอกจากนั้นนะครับในส่วนของการ service เนี่ยก็ service ง่ายอุปกรณ์อะไหล่เยอะมากๆนะฮะราคาประหยัดด้วยเกียร์อัตโนมัตินะครับของเขาเป็นเกียร์ CVT นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีในส่วนของระบบ Shift Lock สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยเวลาที่คุณเดินทางไกลๆหรือว่าเดินทางใกล้ๆอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความง่ายในการใช้งานนะครับเข้าถึงง่ายแล้วก็เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้นะครับเหมาะกับใครผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกคนแน่นอนที่ต้องการใช้รถที่ไม่ใหญ่มากและขับในเมืองนะอันนี้คล่องตัวมากครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Honda Jazz GK นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็พาชมทั้งด้านหน้าด้านนอกแล้วก็ภายในตัวรถรวมถึงห้องเครื่องสภาพเรียบร้อยนะฮะคันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะรถบ้านแท้ 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนอันนี้พาตรวจเรียบร้อยแล้วนะและที่สำคัญ warranty เราเยอะด้วย warranty เราให้3ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง128รายการและคันนี้นะครับตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ประมาณ 740,000 750,000 นะครับวันนี้ONE2AUTO บอกเลยราคาพิเศษครับประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ 300,000 บาทนะคันนี้เราขายเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นนะครับและพอเริ่มต้นนะครับประมาณ 7,000 บาท 8,000 บาทต่อเดือนนะใครต้องการจัดไฟแนนซ์ง่ายมากครับเอาบัตรประชาชนนะมาเช็คเครดิตกับเรา1ชั่วโมงรู้ผลสามารถรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยครับรถสวยนะครับประวัติสวยนะฮะเจ้าของลำดับเดียวนะฮะอุปกรณ์ครบนะพวงกุญแจรีโมท2ดอกแบบนี้นะครับหายากนะใครต้องการใช้งานรถที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ตรงนี้เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค